เอามามากันที่ภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious ดีกว่าภาคล่าสุดนี้แน่นอนเลยจาพนมเป็นหนึ่งในนักแสดง
ถูกต้องนะครับแล้ว
ดังนั้น
อ่ะ
อืม
โอเค
ถูกแล้วอ่ะ
จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าตอนที่เอ่อที่ teaser ตัวนี้ออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับเราก็มาจดจ้องว่าเฮ้ยมีจาหรือเปล่าจาเล่นมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เห็น
ตอนนั้นเรียกว่าสองเสี้ยววิอ่ะคือน้อยกว่าวินาทีอ่ะนะฮะตอนนี้มาดูกันเวอร์ชันเต็มๆนะครับเรามีมาฝากกันครับ
อือหือ ค่ะ
นี่เลยนะครับ หลังจากปล่อยคลิปตัวอย่างภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง Fast and Furious เจ็ด ออกไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ และก็ได้เห็นนักแสดงโทนี่จาหรือว่าจาพนมของเราเนี่ยนะครับ ที่วินาทีที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าสอง อ่ะเห็นแค่นี้หลายคนเลยคิดว่า เฮ้ย ตกลงจาเล่นแค่นี้หรือเปล่า วันนี้ Universal Pictures นะครับ ได้ปล่อยคลิปแนะนำหนังนักแสดง Fast and Furious เจ็ด ออกมาให้ชมเรียกน้ำย่อยกันแล้วครับ
โดยในคลิปล่าสุดถือเป็นการแนะนำดาราหน้าใหม่นะคะที่จะมีอยู่ด้วยกันหลายคนค่ะ ทั้งเจสันสเตแธมนะคะที่ปรากฏตัวในบทรับเชิญมาตั้งแต่ภาคก่อน
อืม
เคิร์ตรัสเซลค่ะ รวมถึงแชมป์การต่อสู้ในกรงนะคะแปดเหลี่ยม ยู เอฟ ซี อย่างรอนด้าราวซี่ และก็ยังมีนักบู๊ชาวไทยค่ะโทนี่จาหรือทัชกรยีรัมที่ได้รับการแนะนำในในคลิปนะคะความยาว สามจุดสามห้า นาทีนี้
He did things
ด้วยความยาวตั้งแต่สองจุดสามศูนย์
running, jumping, flipping
ถึง สองจุดห้าห้า
with such ease.
นะคะเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ
Professional. Action. That's my character. Badass.
Tony Jaa is maybe the most amazing athlete I've ever seen in my life. He did things running, jumping, flipping with such ease.
My character is strong. Professional. Action. That's my character. Badass.
Badass Jeans
โอ้โห
<laughs> ซึ่งผู้อำนวยการสร้างนะครับ Neil H. Morris ครับ ยังชมว่าจาเป็นนักแสดงที่เล่นผาดโผนได้ดีที่สุดที่เขาเคยเจอมานะครับ ซึ่งแน่นอนครับ จาจะเล่นฉากแอคชั่นเจ๋งๆ หลายฉากนะครับ แล้วยังมีฉากต่อสู้กับพอล วอล์กเกอร์ที่เสียชีวิตไปแล้วอีกด้วยครับ
Fast and Furious เจ็ด เป็นผลงานการกำกับของเจมส์วานที่เข้ามากุมบังเหียนหนังภาคนี้เป็นครั้งแรก ยังมีจุดขายที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย ทั้งการรวบรวมดาราแอคชั่นเอาไว้จำนวนมาก ทั้งวินดีเซล เดอะร็อก นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีสิ่งที่ทำให้ผู้คนรอคอยนั่นก็คือการเข้าไปชมบทบาทการแสดงสุดท้ายของพอล วอลเกอร์ที่เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปลายปี สองพันสิบสาม โดยหนังจะมีกำหนดฉายในวันที่ สาม เมษายนนี้ค่ะ
ซึ่งนอกจาก Fast and Furious เจ็ด ที่จะเป็นงานฮอลลีวูดเรื่องแรกของจาแล้วนะครับ ในเวลาที่ใกล้เคียงกันครับ ผู้สร้างหนังแอคชั่นฮ่องกงนะฮะ อย่าง เอส พี แอล ทู ฮะ ก็ได้ปล่อยทีเซอร์ตัวอย่างออกมาให้ชมเช่นเดียวกันนะครับ นี่ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกนะครับ ผลงานที่ฮ่องกงของจาจะได้ประชดประชาประประชันบทบาทกับใครบ้าง กู่เทียนเลอร์
ค่ะ
นะครับ อู่จิ้งถูกไหมครับจางจิน
ค่ะอูจิง อือฮึ
และก็ผู้กำกับคือ
เจิงป๋อช่ายค่ะ
ครับผม
อย่างไรก็ตาม True Inside พยายามโทรติดต่อนะคะกับคนดูแลจาพนมถึงคลิปล่าสุดที่ปล่อยออกมา แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดภาพยนตร์สองเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อไหร่ก็คงจะได้เห็นความสามารถของจาที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจับตามองค่ะ ว่าการกินเอ่อโกอินเตอร์ครั้งนี้เนี่ยจะได้ไปไกลแค่ไหนค่ะ
Action. That's my character. Badass.
นี่จ้างเขาโฆษณาพรีเซนเตอร์ป่ะเนี่ย Badass หลายรอบมากเลยอ่ะ น่ะ
I call จาเน่
โอ้โห
make a call to ยู เอส เอ
โอ้โห
จา you my presenter
โอ้โห ขี้โม้ที่สุด <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเก็บตังค์ผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะก็รอดูกันต่อไปแต่หญิงว่าน่าจะไปได้ไกลนะคะ เพราะว่าฮอลลีวูดเนี่ยนะ อย่างเฉินหลงเล่นจริงเจ็บจริงก็แบบนี้เหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมล่ะเนอะ
ถูกต้องครับ